เดี๋ยวคุยอะไรกัน งาซับ
เบียร์วันเดือนอย่างมาสูงแล้วไหม
200 200
เก้าหนึ่ง อาจารย์เราแกดูดเขียว
เอาลีโอบ่
ลีโอเขาพูด
โก้50ไปโก้80 เสมอเสมอได้เลยเนี่ย แล้วซ้ายแล้วบอกแล้วเทไปเลย บอกเนี้ยบอกบอก สาม มาไก่เสียเงินลอยนะ โอ้ยมันแหลมแล้ว ขาดนะโยขาดนะ
อันนี้มีเงาอ่ะ ไปโลจิสติกบอกไปรอบเดียวพอรอบนี้ จบ
ไม่มาไปบอก
กลับมาก็ได้เยอะ
เฮ้ย
พี่ แลกขามมาเข้ามา เกือบทำแลกเกือบแลกทำ
เสือแปรกันแล้วเนี่ย
ไปเยิงเด้ สองดอกคือนึ่งมากแรกนี่ผมมาสองดอก
เก็บ
ลูกแก้วโยกกับทาง
เตรียมเงินมาลงช่วยอย่างดี
ไปก็บ่ไปยักเทียไปซื้อเบียร์
พี่ผมทำใจนะ
อันนี้จะเสิร์ฟติดเนี่ยจะเยอะ
8-3
8-3อ่ะ นึกว่า5เราไม่สนใจแต่เราไม่ได้เล่น เราบอกว่า อย่าให้ลงยังลีลาอยู่นั่งอยู่นี่เองนะตอนโอไป
คนมันเยอะมันให้มันเล่นกันอย่างทำมันช่วยลงทาง
<laughs>
เทล็อกอย่างเดียวในผมยังยกให้มันเสียบ่ได้
แตกยาก
นั่นทำบ่ได้ยังลูกเลยสามลูกสามลูก
ถ้าเสิร์ฟขามนะ
อะไรลูกเสิร์ฟยังกับแปรร่างอย่างนี้ยังกินเขาได้อีก โอ้โหแปรร่างแรงขนาดนี้บอกว่า
หัวมันมีสิ
เอาพื้นที่อยู่ไม่ไกลนะล็อก อ๋อมาแล้วจ้ะ
เอาทำอะไรกันเนาะ
พื้นไม่ค่อยดีลูกชงลูกเปิดไม่ค่อยดี สู้โยไม่ได้
เก่งพูด โยตีนตะขาบตีนมันไหล มันไหลตีนมันไหลเพราะมันเกี่ยวลงเกี่ยวลงคือกันได้เตรียมไม่ดอกบางคนมันเตะหัวไหลมันได้เตรียมอยู่
บอกหน่อย ผมบอกเมื่อกี้ไม่ได้กินเลย
เจ๊
บอลไม่ได้กินมัน ไม่ใช่เรานี่อยากให้เตะแบบเข้ามาเตะพอเวลาเนี่ยเข้าใจไหมว่า เวลาคนก็เห็นปุ๊บมันมีแบบอย่างนี้เหรอคนมันอยากดูกันนะ
พูดถูก แต่ไม่ได้คนก็น้อย
ดูเดิมพันเหมือนกับวันไอ้รอนเดี่ยวนะขนาดเขาไม่รู้ว่าเดิมพันกันเขายังดูกันเต็มเลยใช่ไหม ต้องรับแขกเวลานี้นะ ก็มีแต่พวกกันเองนี่แหละ
เรียบร้อยคนนึง
ถ้ามันเตะเวลาอย่างนี้ก็มีแต่พวกกันเองนี่นั่น
เราไม่ได้เล่นสักบาทเลย เรายังไม่ได้จับสักบาท
นี่นั่งรอตั้งนาน ตากันดีแล้ว เห็น
เสิร์ฟไม่ชุบน้องคนนี้
มันไม่ใช่สนามเลยเขาซ้อม ถ้าเราไม่เตะสนามก็มันก็คนละอย่าง
อ๋อ
ลูกมันแง่ไปคุณโจ้ โจ้ โยกอ
เสิร์ฟอย่างเงี้ย ไม่ใช่เสิร์ฟไม่ดีนะลูกเสิร์ฟ
อุ้ยรอเสิร์ฟดีนะแทง
แค่รับก็เซแล้วนะผมจะบอกให้ซ้าย
ยิงมันพื้นนะพื้นนี่ไม่ดี
ผู้กองไป
แต่ลูกเสิร์ฟมันดี
ช่างเยอะ ไม่มีความใจ มันคมเลยมึงลอยสักเม็ดโอ้โห
เปรี้ยงนะ
ไปเรื่อยแต้มมาห่างดอก ไว้ใจได้อยู่ดอกร้อนเต
แล้วก็มันมาหน้านี้แล้วฉาบฉวยบ้างร้อนก็ ร้อนไม่ไปจำเลย เห็นไหมรับมันเตะ ไม่ใช่ว่า รับมันเตะ
ย้อน ย้อนแรงจังวะ
ฟึด เรียบร้อย ออก มานอกมาบานเลยทีเนี้ยชมรมมาเต็มเลยทีเนี้ย สวัสดีครับ
จงใจจนสวัสดีครับ อ้วนบ่มีเวลาซักเสือเอาเสือไปให้อ้ายเด้อ อ้ายสิซักให้
บอดี้มันเป็นสนิม
อยู่ด้วยแน่นอนหมด
โอ้โหย
ตะกร้อเมื่อกี้เหมือนไง
สลับกัน
ถ้ายังจะปล่อยอย่างเงี้ยมันต้องมีความละเอียดละเอียดให้โหดไปเลยเดี๋ยวเวลาเซตแรกมันได้เพราะเซตที่สองพวกเขาก็จะดิ้นเตะกันเองไง ความหมายนะ2-1ต่อไปก็ไม่มีใครรองหรอก
ไม่จริงๆลูกเสิร์ฟมันกินตั้งแต่ลูกเสิร์ฟ
เดี๋ยวมันตัวกัน มันตัวคุ้มน้ำแล้ว
บอก อยู่หมด แหมโย
โหดชิบเลย
แม่เสียลม จะได้ล้วงตังเตงล้วงให้นักกีฬาไหม พีวีไม่ติดต่อไม่ได้เลยแต่ว่าพี่เคยืมไป2,000แต่ว่าพี่เคได้ครับ
ตอนนี้